สวัสดีค่ะ
น้าชื่อ
นอม
คุณนอมชื่อ
คุณประนอม
นามสกุลอะไรคะ
รัตนวงศ์
รัตนวงศ์นะคะ คุณพี่ประนอมนี่อยู่ที่ไหนคะ
เพชรเจริญ
เพชรเจริญ บ้านเลขที่เท่าไหร่
96
96 หมู่
หมู่ 5
ตำบล
ตำบลลำบำ
อำเภอ
อำเภอลานสัก
จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดอุทัย
น้าเป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์รุ่งโรจน์ของเรานะคะ
ค่ะ
อันนี้กี่ไร่คะนะ
ทั้งหมดเนี่ย5 ไร่
5 ไร่ใช่ไหมคะ อันนี้มันอายุเท่าไหร่คะ
เนี่ย5 เดือนเนี่ยพอดีทำในนาน้ำมันท่วมต้องดึงออกเนี่ยขนาด 5 เดือนนะเนี่ย
โอ้ 5 เดือนได้ขนาดนี้ใช่ไหมคะน้าฉีดไปกี่เที่ยวคะ
ค่ะ 5 เที่ยว
ใช้ทั้งหมดไปกี่ซองคะ
ก็3 ซองแล้วก็ไอ้นี่ขวดหนึ่ง
แล้วรู้สึกว่าชอบไหมคะ
ชอบ
เขาท่าอยู่เนาะ
ดีมากเลยงาม
แต่ว่าเราต้องขุดเร็วเพราะว่าน้ำมันท่วมเนาะ
ใช่ฝนมาแล้วก็ต้องรีบดึงเพราะว่ามันในนาไงมันไม่ได้ไร่อ่ะถ้าในไร่อะหงไปหัวใหญ่
โหแต่ว่ามันสูงมากเลย สูงขนาดไหนคะเนี่ยมัน น้ำมัน ต้นมัน ตอนนี้พันมันแพงด้วยนะคะ อุ้ยหัว <laughs> ก็ถือว่าใช้ได้นะคะเดี๋ยวน้อยจะลองถอนให้ดูนะคะ
ใช่
อย่าหัวเล็กนะคะ ต้องหัวใหญ่ๆโชว์ เฮ้ย <laughs> อันนี้ตลก เดี๋ยวหาหัวใหม่ค่ะ อันนี้ฉันจะไม่ เดี๋ยว อันนี้
ดึงขึ้นไหมเนี่ย เขย่าเขย่าเขย่าน้ำก่อน
มันอยู่ในนี้แล้วก็
ไปเขย่าน้ำ
แต่ว่ามัน5 เดือนได้ขนาดนี้ก็โอเคเนาะ ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ แล้วนะปุ๋ยทางใบนี่น้าใช้ยังไงคะ
ก็1 ซีซีต่อน้ำ
20 ลิตร
20 ลิตร
แล้วมันเบาปุ๋ยทางดินลงมาไหมคะ
เบาเบา
โอเค ถือว่าผ่านเนาะ
ผ่าน
อันนี้พันระยองใช่ไหมคะ
ระยอง
5 เดือนได้ขนาดนี้ก็โอเคนะคะ ถือว่าผ่าน โอเค ขอบคุณมากค่ะนะ
ขอบคุณค่ะอันนั้นก็ไม่ถ่ายเลย
ขอบคุณค่ะ